มันคืออะไรบ้าง อธิบายด้วย ฮะไหนขอเหตุผลหน่อย มันคืออะไร
ขนมกับพิซซ่า
ขนมอะไร ขนมกับพิซซ่า ไหนไหนให้ดูหน่อย พิซซ่าไหนให้ดูหน่อย มีเหตุผลอะไรไหมทำไมถึงซื้อ
มันอร่อย
มันอร่อย มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์
มีประโยชน์ ประโยชน์แบบไหน ประโยชน์แบบไหน
ประโยชน์
เสียงดังๆหน่อย
ประโยชน์แบบที่กิน
ประโยชน์แบบที่กิน ขนมเด็กบางทีมันจะกินมันก็ไม่ต้องมีเหตุผลนะเนาะ ต้องมีเหตุผลไหม ทำไมไม่เอาอย่างอื่นล่ะ เอาอะไร อันนี้สองอันนี้ใครกิน
หนู
หนูกิน แล้วลุงรักกินได้ไหม ฮะ ให้ลุงรักกินไหม มันน่าซื้อให้ไหมล่ะ มันไม่ให้ลุงรักกิน ฮะ
ไอ้กิน
กินด้วยดิ เอาแค่สองอันนี้ใช่ไหม ยังแกะไม่ได้ต้องจ่ายเงินก่อน จ่ายเงินที่ไหน ใช่ไหม ใครจ่าย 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 ใช่ไหม ใครจ่ายไข่มุกจ่ายเองหรือเปล่า